ที่พรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ลงพื้นที่หาเสียง2จังหวัดหนองคายและเลยปรากฏว่าเปิดเวทีปราศัยแบบรัวๆนะครับ 4.4 เวทีคุณอุ๊งอิ๊งก่อนคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยอยู่ในเวทีปราศัยที่อำเภอเมืองหนองคายเป็นการวิดีโอคอลเข้ามา
หวังว่าจะ เจอพี่น้องอีกนะคะ
แล้วช่วงหนึ่งบอก
ดีที่คราวที่แล้ว
พ่อใหญ่ทักษิณ
ได้ไปหนองคายมาแล้ว
คิดฮอดคนหนองคาย
ได้เจอกันแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวรอบพ่อใหญ่ฝากบอกว่าคิดฮอดนะคิดฮอดพี่น้องหนองคายเด้อเรามี3คนนะคะ ขอแลนด์สไลด์ที่หนองคายทั้ง3คนไปช่วยแก้ปัญหาปากท้องให้พี่น้องหมดเลยได้ไหมคะพี่น้องชาวอีสานทำงานหนักแต่กลับได้เงินน้อย ประโยคนี้มันต้องเลิกพูดกันได้แล้วค่ะรัฐบาลถ้าเรารัฐบาลเมื่อไหร่ชาวอีสานจะต้องทำงานเหนื่อยน้อยลงแต่มีตังค์มากขึ้นค่ะเราจะต้องไม่วอกแวกต้องแน่วแน่เลือกพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเพื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องค่ะถ้าเราแบ่งใจไปสักบัตรหนึ่งให้พรรคอื่นนายกคนเดิมเอาไหม
เวทีที่อำเภอโพนพิสัยครับคุณเศรษฐาทวีสิน พูดถึงพรรคคู่แข่งแหมเรื่องดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยพรรคคู่แข่งถึงกับทำหนังออกมาล้อเลียนตนเองก็น่าจะหมายถึงหนังของรวมไทยสร้างชาติ Cashless Society
จำได้ที่มีคุณป้าบอกว่าเขามีนานแล้วพี่นิด
พี่นิดก็คือนี่แหละฮะเศรษฐาทวีสินไม่ต้องเป็นดารากันเลย
นโยบาย เงิน 10,000 บาทดิจิตอลสำหรับพี่น้องที่อายุเกิน 16 ปีครับเป็นนโยบายหลัก ที่ได้รับเกียรติจากพรรคคู่แข่ง มีการทำหนังออกมาล้อเลียนกับผมครับไม่ต้องเป็นดาราเลยเขาทำมาให้เลยรายการนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่โดน
เดี๋ยวยังจะมีอีกนะครับคุณผู้ชมครับคือหลังจากเสร็จสิ้นเวทีที่ทางฝั่งของหนองคายแล้วก็ไปที่เลยเนี่ยเห็นว่าเสร็จไปเวทีหนึ่งแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงค่ำจะไปที่วังสะพุงต่อครับ